สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบอสผูสุคนเดอยินดีตอนหับขา่าสซูซองเขง่งล่ะสาวลาว้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามดัแงแรงนเนาะาซเ่งก็ได้หนึ่งเข่าซุกเลยเนาะพี่น้องโซเข่งก็สิมาเห็ดกินแรงเนาะอาหารแรงของโซเง่งมาหนี่ก็สิมีปิ้งปลาแหา่งเนาะพี่น้องเลยคะหนึ่งดอกแคเลยก็แจมผักผิกเลยเนาะพี่น้องคพรว่าเฮากับโมีอาหารดีเนาะดี๋เฮากลับไปแก่ดอกแคกันเลยเนาะนี่ก็สะเป็นดอกแคข,ของเฮานะาะพี่น้องโซเข่งกัสิมา เด็ดเอาอันมันยังอยู่ทางในมันออกเลยพี่น้องเทาก็สิไป็นหนึ่งตอนนี้ก็นหนึ่งข่าวซุกแล้วนี่เอาอันนี้มันออกโอ้โหเขาเอินอีกยังยังบทนทนดนล่างเลยพี่น้องอากาศกันหนาวเลยพี่น้องการดูแลตัวเองเลยเนอะ FC บนสุขสุขคนดูแลสุขภาพเลยเด้อพี่น้องอากาศหนาวซัมเมอร์เลย อยู่ลาวกะนาบุนไทยสินาลยังเนาะกินหนึ่งพักมัน้นี่หนึ่งพักกับแจ่๊กบผิดปิ่งปลาเคงแหงน้องซื้อปลาเคงเลยกะ,ะเอามาแสะน้อง เอามาผ่าแหละแล้วก็ไปตัดแหลมน้องมันก็ยังบ่ทันแห้งค่ยักับข้าวก็ะชี้ปิ้งกินเลยนะ้องพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นยอดมันเนาะพี่น้องซอเข่งก็สิเอาเป็นหนึ่งเลยเนาะยอดมันกับแซ่บเือกันพี่น้องถว่ายอดมันอ่อดเลยนาะเอายอดอดมาทันเ,เลยพี่น้อง ล้มพี่น้องตอนแรงมาแห้งเย็นเนาะเจ็บคอแล้วเ็บแขกตอนแรงเวลานอนนันพี่น้องเจ็บคอกลางกลางเว้นนี่มันเป็นอย่างมันเป็นน้ำอากาศบอกกับองหนึ่งคือกันรเ,เจ็ดแปดมูแรงหรือว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มนอนพี่น้องก็เจ็บคอเลยเน้ะมันหนาวเหง่แต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนเป็นวัดเจ็บคออ่อนน้อยมัน ตัวนี้เขาสะบอได้เอาออกนะพี่น้องมันเป็นดอกอ่อน <Okay. S 1> อันนี้ใบแก่เขากลีออน้องคนเอามาเต็มนาะคนไปมนันนาแบอนี้สเก็บบอิเวไปซ้ำมีแก่ปวดเขาก็ะบอกเอา น,นี่แก่พวดบ่เอา <S <S ถาคำว่าใดเสาเข่งว่าเหมาะสมหรือว่าบ่สุภาพเนาองเสเข่งก็ขอโทษขออภัยนำพอแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะตีกันได้เนาอพี่นออ้องเสกเข่งก็สิเอามาปรับปรุงเนาะบางทีเสาเข่งอาจจะว่าแบบแข็งๆเ้ยนาะพี่น้องมันก็ มันเป็นแท็กซี่นะพี่น้องบ่แม่นว่าอยากค้ายมีหยังดอกเนาะโตเก่งก็แท็กเฮ็ดได้ได้เนาะน้องแต่ก็ดีได้เนาะเดี๋ยวสักเฮก็ปรับปรุงได้ก็สิปรับปรุงเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องบางทีกอสิวาเสียงดังเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ได้ฮ้ายไดอกเนาะเพราะว่าเป็นแ็กซี่แหละพี่น้องเอ้ยกสิปรับปรุงเท่าไห่เนาะถ้าว่า บ่หมวนด้วยบ่ที่ภาคำใด้กะกะที่ได้เนาะพี่น้องเขาแล้วเหรอครัก็เสีเอาไปล่างหน้าเป็นกระไซหวดเป็นเหนื่อยเนาะพี่น้องคือว่าเสกเข่งก็ได้ข้างข้างมอหนึ่งไว้แล้วเนาะมอหนึ่งหนึ่งเข่าอะไรพี่น้องเรือสซมนี่เนาะเขาก็เสียเอาไปล่างแล้วก็เป็นเหนื่อยก็เลยเนาะพี่น้องแล้วเสกเข่งก็สิลงไปเก็บพักมาใส่แจ่มผักผิดเนาะดูไปเลยส่วนอยู่ลุงเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ไปเบิกไปซมนวมกันเลยเนาะ สวนตวนี้ก็สิอยู่หน้าบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวซเงกสิพาเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเเคงกเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วเนาะตอนหดพี่น้องแต่ว่าตอนนี้งามขึ้นเลยได้พี่น้อง,น,ง,งน,น,นี่เดี๋ยวเฮาก็เข้าไปเบิ่งทางในกันเลยเนาะนี่เด้พี่น้องปักบัวที่เซาเคงปลูกหน่อย,อยทางนั้นก็นย้อนว่าอยู่สวนนี้ก็ลายแล้วเนาะพี่น้องผักอีตูก่กงามๆบูสิแกงใส่หย,ยังเนาะ ต้นหมักผิกไม่ใหญ่ก็ง,งามเลยพี่น้องใส่ผุ่นขี้เป็ดแล้วก็ขี้งว้วนเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นผักกาดเก็บขึ้นไปขั้นสมพักกินละเถื่อนหนึ่งเนาะพี่นอ้องเถื่อนยัยังบุทันด้เก็บเลยต้นหมักริกฝุ่นก็งามงามเนาะพี่น้องมีพังคอมปอมอยู่นานเดียวพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวเสกเองก็สิเก็บขึ้นไปใส่แจ่วเนาะแจ่วหมักผิกอะไรอยู่นี่น้อยหนึ่งมันบ่อยากออกพี่น้องพักเสริมก็มีส่วนนี่ ต้นนี้นี่มากแล้วพี่น้องสามากกับจ่อดอกแล้วก็เริ่มมากน้อยกับม hm <day> ีเนาะพี่น้องต้นมคุงกับหัวต้นมงฮุงผูหรือต้นมงฮุงแหมเนาะเดี๋ยวเขาก็สิมาเก็บพักกันเลยเนาะพี่น้องเขาก็สิมาเก็บพักกันเลยเนาะพี่น้องเขาก็สิลีเอาให้เนาะเขาสิบรไปลดอกเพราะว่ามันบมเดลไลายพี่น้องเลยถ้าต้นนั้นเกิดเลยตาที่สทเทลหวานไปกลยังพูดท่านได้ยิ่งยังบุทนได้แตกซ้ำ พุ่นแหละมันออกพุ่นแหละพี่น้องซักเพ็งจังสิไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะบิเอาไปส่แจ่วิกจังหอมเด็ดลายเถื่อเลยพี่น้องใส่แจ่มังิกจนเหียบ่เลยักอปอมก็ได้นี่เฮาก็สิพอเนาะต่อมาเฮาก็สิมาเก็บผักบัวเนาะพี่น้องผักบัวเฮาก็สิเอานานใหญ่เนาะพี่น้องเฮาก็สิเอาลายดอกพอได้ใส่แจ่อันนี้ผักอปอมเนาะ อย่าตื่นสุดเด้อพี่น้องสุดนี่ตังเต่เ้าเก่งเพื่นงานอยู่ไทยพี่น้องเงอท่าแก่เพิ่นเอาห่งพี่น้องเ้าเก่งก็ยังใส่เท่าซูมือนี่แหละพี่น้องสองปีแล้วแหละมาบ้านเนาะยังใส่ได้อยู่กับใส่กับบริหารหลบบ้านไปเราพี่น้องอายคนยันคนทวงใส่อยู่ในเฮือนนี่แหละนีเอาใบซอดมันเนาะนี่ เขาก็สิพอเลยเนาะพี่น้องเขาก็สิขึ้นไปปิ้งปลาแห้งกันเลยเนาะบัดนี้ตอนนี้สเก็ตก็ได้ขึ้นมาห่อนเหือกแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นพักของเฮาเนาะเฮาก็ได้ลากน้ำเรียบร้อยเนาะเฮาก็สิมาหนีบปลาแห้งกันเลยเนาะพี่น้องเอาสิดิบใส่ไม่หีบนี่แหละไม่หีบอะไก็อยากห้างเลยพี่น้องบ่เป็นยังดอกเขาปิ้งได้อยู่เนาะสเก็ตก็บ่ได้ปิ้งไว้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปลาแห้งเลยก็มันสีแห้งไว้ยังมันใหม่เนาะพี่น้องปลาเค็งแห้งเด้อพี่น้องนี่ยเศษอัน เอาเสะเอาผ่าเข่งเอาขี่เอาเกตออกเรียบร้อยเนาะพี่น้องปิ้งมันก็นสิีเหม,มไว้ทุกไว้บริ้ทดเอาพี่น้องเดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยนเนะาะอย่ายวเป็นบปรเซตโทอดอะ่ะปิ้งลาย,ยู่เป็นไม่หีบเลยลายคนกินเนาะอันนี้เป็นปลาขอเด้อพี่น้องนี่พี่น้องโอเค ปิ่งเต็มไม่หีบเลยน้นอ,องพ่้องก็จะมาเคาะถาบมาเลยน้องพี่น้องปิ่งแบบยากอันนี้แดนป,ปิ่งปลาซุกจังจีอันจีแบบผิดน้องพี่น้องกลิ่นหอ,อมเลยพี่น้อง ก็โอเคเนานนี่เขาก็ไปทาเบิ่งตอนเท้าป้นปลาสุกแล้วก็จีบักผิดซุกน้องพี่น้องเดียวทาเบิ่งโซเกะตำเจวเลยเด้อ <S <S 1> <S 1> ตอนนี้เขาก็ได้จีบแักผิดซุกแล้วน้องพี่น้องตอนกินโซเกะกับซูเปอรถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะว่ามันกระข่เลยน้องพี่น้อง้งอาถ่ายมันกระชิบมืดนะมันบวอยากแจ้งเนาะอันนี้ก็ยังมืดเพราะตะเวนตกดนะินเลยน้องพี่น้องโซเกะซีมาตำเจวกันเลยเนาะอันนี้พักของเฮาพี่น้องพักหอ,อมป้อมกับอู ผักบัวเนาะเขาจะมาซอยใส่เลยพี่น้อง่นเด่ตอนนี้ก็ได้ซอยผักลงเแล้วเนาะเขาจะมาใส่แปง้งนัวกันเลยแบบน้ำพริกสุดเด็ดเศ<อ>ษหนอยอเศษหนอนเสล่าเลลายีเส่งป่าเ,เ,เลนี่ก็นันเลยน,น้องบนี้ ต่อไปเราจะมาใส่น้ำปลาแดกกันเลยเก๋มักผิกสูตรบ้านๆน้อพี่น้องลืมใส่เกลือเ่าต้องใส่เกลือจักหน่อยอย่ามันจา่า รักใส่ถ่วยกันเลยบบบพี่น้องเอ้ยอาหารลาแบบนบ้านง่ายๆเนาะพี่น้องนี่อหนักกินบ้พี่น้องเขาจะใส่กระตกไว้เนาะเดี๋ยวเขาจะเอาหนึ่งพักออกมาเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ของกินของเสาเข่งก็เห็ดแล่เป็นทีฟห้อยเลยเนาะพี่น้องกับเสหนึ่งดอกแคแจ่มเพชรแลวก็สมพักเสียนพี่น้องแลวก็ปีงปลาแห่งเนาะปลาแห่งก็เป็นปลาเข่งเนาะแลวกับตัวนี้มันจะเป็นอัน ปลาในเด้อพี่น้องโซเก่งกะปิ้งนำกันเลยเนาะเดี๋ยวเฮากะสิไปกินกันเลยเนาะพี่น้องมันนี่ตอนกินโซเก่งกะซีโบราณพอแม่พี่น้องเบิ่งเด้อก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้โซเก่งกะสิขอจบคลิปไวเพียงสนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนี่ยเด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อประพาดคลิปใหม่ๆจากซ่องเคงล่าซาวล่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี